เเป็นีย้สวัสดีครับสวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่แคสติ้งเกมที่พวกคุณไม่เคยคิดที่จะอยากดูแต่ผมไม่ยังคงอยากเล่นตอนรับทุกท่านกลับเข้าสู่โปรเจกต์สารต่อความร้อนใน November c o n t i n u นเนียลอประเดิมกันใน Five Nights at Freddy's 2 ภาคแรกผมยังเอาตัวไม่รอดนะครับภาค2มาแล้วกูจัดแท้มาเลยในสตรีมในราคา190บาทนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับอยากได้ของแท้แบบนี้บ้างเอาไปหลอนบ้างติดต่อได้ในเช r i อส a แอตเพลชอปนะครับได้ที่แฟนเพจเลยนะครับหรือติดต่อมาทาง p เพลเช e r i o s ก็ได้หรือทิ้งอีเมลหรือการติดต่อไว้ที่คลิปด้านล่างก็ได้นะครับโอเคผมมีบริการโอเคผมจะมานิวเกมให้พวกคุณดูใหม่ลองมาดูซิว่า มันจะโหดกว่าพักที่แล้วไหมปะโอเค Hell want grand reopening มึงยังจะหน้าด้านกล้าเปิดใหม่ <c oughs> อีกเหรอโอเคก็เป็นเป็นเหมือนประมาณว่าจดหมายนะครับสมัครงานเลยประมาณเนี้ยนะโอเคคืนแรกกับ Five Nights Freddy พัก2 <c oughs> 2นะครับมาโอเคพร้อมนะพร้อมนะพร้อมโอเค ผมคุยกับอวัยวะผมพร้อมที่จะตั้งโอเควู้อา่ะยังไงนี่กดคอนโทรลโอ้กดคอนโทรลเพื่อเปิดไฟฉายโอเคสวัสดีเปิดดูกล้องโอเคกล้องนะครับมีมากขึ้นโอ้ให้บันนี่ ซากบันนี่นะครับกล้องมีมากขึ้นนะครับแล้วเราจะต้องออสังเกตห้องนี้ไว้นะครับมันจะมีมิวสิคบ็อกซ์ที่เราจะต้องมาไขาลานมันอยู่ตลอดเวลามาถ้าไม่อย่างนั้นนะอ่ะมันจะมีตัวอะไรสักอย่างออกมาผมก็ว่ากยังไม่ได้ลองอะนะไม่กล้าลองเวยแล้วสิ่งที่ยากนะครับภาคนี้ก็คือมันไม่มีประตูวิธีการหลบพวก เฟรดดี้ท right? ั้งหลายก็คือการใส่หมวกแบบนี้ซึ่งจะทำให้วิสัยทัศน์ของเราหายไปผมจะรอดไหมเราจะมาดูกันสวัสดีชิก้าบันนี่ชิก้าบันนี่เฟรดดี้ฟล็อกซี่อยู่ไหนโอเคโอ้ซากบันนี่โอเคขอเช็คเช็คให้หมดทุกกล้องอ่ะโอเคปาร์ตี้รูมสอง เล็บแอร์อ๋ออันนี้ช่องแอร์นะครับด้านซ้ายด้านขวาผีช่องแอร์โอเคปาร์ตี้รูมสามปาร์ตี้รูมสี่ปาร์ตี้รูมสามโอเคอันนี้อะไรอ่ะพาร์ทเซอร์วิสนะครับแคม7เจ็ดอ่าเมนหองตรงนี้โชว์สเตทนะครับอ่าอันนี้ดูแล้วแคมป์สิบเกมแอเรียอ่าแคมป์สิบสองอะไรอ่ะ ตัวอะไรอะแฮมสิบเอ็ดพาซาคอนเนอร์เป็นเหมือนชอ็อปออนี่ตัวใหม่นี่หว่า<ฮ>น่ารักดีสวดดีโอเคยังอ,อยู่ครบนะนั่นท่าถนัดก,กัน <laughs> โอเคโอ้ยเหียมมาลุยโอเคเบื้องต้นยังไม่มีอะไรนะครับ คืนแรกคงไม่มีอะไรหรอกแหมมันก็คงไม่แบบฮาร์ดคอร์มาตั้งแต่คืนแรกหรอกมั้งใช่ไหมมันเปลี่ยนอวตารพวกตุ๊กตาไปนะครับให้มันดูน่ารักสดใสแบบเนี้ยมากขึ้นนะครับตายตัวนี้หลอนมากอ่ะโอเคเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนอ่าเป็นเป็นกูเป็นโอเคสิบสองเออมิวได้ไหมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผ่านเหือสองขีดแล้วพึ่งตีสองโอโอเย็ดดุนโอชเดี๋เดี๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดเฮ้ยเดี๋ยวเดอ่าฮะบันนี่หายสวัสดีวู้ฮู้วูโอโอโอชิต บันน oh! ี่บันนี่โอ้ไข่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 ก่อนไข่ก่อนไข่ก่อนไข่ก่อนอ่าบันนี่บันนี่ไม่เอาบันนี่ไม่บันนี่บันนี่บันนี่แวร์ยูคัมฟอร์มอ่าสวัสดีบันนี่เราดีใจมากเลยที่เราได้เจอนายโอเคชิก้าอยู่ไหมกลับมาดูก่อนโอเควู๊คือ <regulating people> <úc> <c ười> แอคชั่นมันมีมากขึ้นอะเกมเนี้ยโอ้ oh, สวัสดีหัวเฟรดดี้โอ้ยไม่อยู่แล้ววัดเดอรเอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ชไม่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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแน่แน,น่ไม่ได้แดกกุล็อกโอเค โอ้ยคุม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 ด่วนเลยอุ้ยอุ้ยไม่มีอะไรนะเรากับนายไม่ได้บาดหมางกันนะบันนี่โอ้สวัสดีบันนี่เรารู้สึกดีดีใจโอ้สวัสดีชิก้าว่าชิก้าใส่เหล็กดัดฟันด้วยี่ห้อโอเคโอ,โ,อโ,อโอเค Fuck. เฮ้ยเดี๋ยวนี่โอ้ไม่ไม่ไม no โดด get the fuck up อ oh. ้ get the fuck up bitch what the no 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 ไม่ไม่เอาเฟดดี้ฉันกับเธอไม่ได้มีอะไรบาดหมางกันเข้าใจปะไม่เฟดดี้อ่าไปแล้วโอเคโอเคโอ้ย เฮ้ hey, hey, hey. ยเฮ้ยเฮ้ยใส่ใสอุ้ยอุยอุ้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 ยอ้ยเร็ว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 โอเคอาสวัสดีบันนี่ โอชิก้ายังอยู่โอเคโอเคอ่าเฟดดี้อยู่นี่อ่าฮะโอเคโอเคชิก้าชิก้าอ่าโอเคอ่าโอเคค่อยลงหน่อยโอเคเอ่อไฟจะดับ What the you don't ไม่ no อย่าอย่าทำแบบนี้อย่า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 เปิดไว้เปิดไว้ ไม่ไม่โอเคหยุดอย่าอย่าไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ไฟก็จะดับเฮ้ยไม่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 เอาไม่เอาไม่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 โอ้ต้องไปไขลานอีกกูโอ้ยเฮตังออโต้ได้ไหมเนี่ยไม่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 โอ้โหเฟดดี้ หลอดตนลมามากคืนแรกต่อกันเลยครับผมคืนที่สองมาใจมันอยากจัดใจมันอยากจัดจริงๆมันต้องจัดให้ได้นะครับมาโอเคลลยกันต่ออ่าฮะโอเคมิวไปโอเคผมไม่อยากฟังเพราะแปลไม่ได้นะครับโอเค ยังอยู่ครบนะครับ3ตัวโอเคคือเบื้องต้นผมก็ไม่รู้ไม่รู้ข้อมูลว่าอย่างอย่างย่งภาคแรกจะมี b u นนี่ฟ็อกซี่ชิก้าแล้วก็ Freddy ้นะครับฟ็อกซีเนี่ยจะอยู่ในส่วนของ out of service นะครับแล้วมันจะคอยวิ่งมาตอนพม่านเปิดรู้แค่นั้นนะครับแล้วจะมีโกดงโกลเด้นเฟรดดี้อะไรเต็ไมไปหมดแต่ภาคนี้ผมไม่มีข้อมูลเลยจริงๆนะครับรู้แต่ว่าไอตัวที่มันจะจ้องกินเรามีเยอะขึ้นนะครับโอเค อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะนะโอเคจะเห็นกูสะดุ้งสุกมือใช่ไหมสัตว์โอเคโอ้ฟักโอเคกูเกลียดช่องแอร์ตรงนี้มากอ่ะพุ่งตรงโอเคอ่าฮะยังอยู่ครบนะครับเบื้องต้นโอเคถ้าผมูจาไม่ผิดไอ้ตัวเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เหี้อะไรล่ะไม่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 หยุดหยุดดอนอย่า ไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงอยา่ยาอยา่ยาอยา่าอย่าอย่าให้ว้าวบันนี่บันนี่โฮล y s ช i t บันนี่บันนี่บันนี่อยู่ไหนบันนี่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  ah you are music rock oh yeah <laughs> you are like b i f e r yeah i like to land o น f อกมโอ้โหเฮียลืมไขาลาน <laughs> สัตว์โมเตอเล่นโอเคไข่ไขๆไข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 ่โอเคเต็มแม็ก hmm. ยังอยู่ไหมบันนี mm ่นายยังเล่นกีตาร์อยู่ไหมอ่ายังอยู่โอเคขอดูอ่าโอเคตอนนี้มัสคอตยังอยู่ครบนะครับ <Hello. S 1> ผมไม่รวมถึงมัสคอตที่เน่าตายอยู่ในห้องนะฮัลโหลเฮียเลยเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลอะไรวะ ไข่ต่อไข่ต่อเฮ้ยซากมันมาอยู่ข้างบนได้ไงอะไม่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 คุมเลยฮ่สวมถุงเฮียสวมถุงทันทีโอ้ชิตโอ้โหฟ็อกซี่สวัสดีโอ้ฟ็อกซี่ไม่เอานะ いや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 เอ้าเฮ้ยโอ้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 โนไม่ไม่ไม่ไปมาได้ไงวะไมามามไมามาม่อะไร <laughs> ยังมีเล่นต่อเนี่ย <laughs> อะไรอะคืออะไรอะเดี๋ยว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 วีวีอีเฟดดีอยู่ไหมเศรีสองหนอ oh ๋อ oh อ๋อ oh. คืออะไรอ่ะมันเดินช้าลงคืออะไรอ่ะเดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวแจ้งว่าถูกสงค์ในการเล่นก่อนคืออะไระแล้วนี่คือเราเหรอ วัดเดอฮะแล้วคือยังแล้วโอเคก็ขอพักไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหลังจากที่โดนฟลอกซี่กระโจนใส่้ยแต่ผมยอมรับนะว่ากริมิกในการตกใจอ่ะ คือ s าวเอฟเฟ e c t อ่ะคือ Five Nights at Freddy's ภาคแรกทำได้ดีกว่านะครับเสียนแอะขึ้นมาทำได้ดีกว่านะครับภาคนี้มันดูแบบบอกไม่ถูกอะ่ะเออจริงๆคือมันบอกไม่ถูกมันมันไม่สุดอะ่ะจริงๆ100%ได้ประมาณ80อะ่ะจริงๆแต่ Five Nights at Freddy's ภาคแรกเนี่ยคือแบบ มา90มา98อเออจริงๆนะครับโอเคฝากไว้เท่านี้นะครับและนี่คงเป็นทางเลือกสำหรับใครที่กำลังจะหยิบจับจองนะครับ Five Nights at f r e d d y p a r k 2เอาไปเล่นเองบ้างนะครับโอเคฝากไว้ในส่วนของ c h e r i o s a t Professional ด้วยจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับแลวฝากกันด้วยในกิจกรรม November Continue Horror เรามาสารต่อโปรเจกต์ร้อนไปด้วยกันยาวๆนะครับโอเคอย่าลืมไปทูกใจแฟนเพจ Play c h e r i o s และสนับสนุนเกมแท้ t ูก o ิขสิทธิ์จาก AdPlay Shop ด้วยฝากไว้เท่านี้ผมขอไปร้องไห้ก่อนไม่บ้า Ai, yeah.